ไปเที่ยวกัน
Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
ไปเอ้ยบอกธนาโดอะไรพวกเนี้ยแบบให้เด็กเขาเล่นไป เราก็นั่งอยู่เฉยๆ
แก่แล้ว แก่ คนแก่เขาไม่เล่นแล้วใช่ไหมอ๋อ
เขาก็นั่งอยู่เฉยๆไงเรา แบบไม่อยากแย่งเด็กเล่นใช่ไหม
อ๋อ
เอาจริงๆอ่ะกูกลัว
กลัวเด็ก
ไม่ได้เล่น
อ๋อ อ๋อเล่นบ้านหิมะไหม
First day, you and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours.
ก็เดี๋ยวมาเล่นเครื่องเล่นกันเดี๋ยวเข้าไปดู
In the taxi, kissing the backseat, tell the driver.
อะไรไอไอ
Was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead.
เอาจริงๆเอาแบบตรงๆแบบลูกผู้ชายเลยไม่กล้าเล่น
กูกลัว
กลัวอะไร
On my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm.
พยายามยืดให้มัน
พร้อมรูปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาไหนวะเนี่ย
เขาถ่ายวิดีโอลูก ไหนไหนพี่ยนต์ไหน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  ตอนนี้เราอยู่ไหน
ดรีมเวิลด์พลาซ่า
เฮ้ยก็ใช่ ไปอยู่นี่แล้วกัน
ไม่ตรงนั้นนั่งสมาธิตรงนั้นเป็นการฝึกวิถีเซน
เป็นเป็นเป็นนะ
เอาแบบ จะกาว
ไม่ออกนึกไม่ออก
ไอพวกมีคู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยสายกล้องไม่ได้มันก็แงะปุ่มนะไอ้เหี้ยเอ้ย
กล้องหนูลูก
ตอนนี้จะพาเล่นกู
ฮะ
จะไปไหนต่อ
นั่นดิ
ขี้เกียจต่อ
อ๋อทำไมถอดเสื้อทำไมอ่ะถอดเสื้อทำไมอ่ะ ถอดเสื้อทำพูดไปไหน
นักกีฬา
เข้าสู่ตำแหน่งแล้ว เอาเฮ้ย
อันนี้มือแข็งมากเลยฮะแข็งแตกตายมาแล้วครับนักกีฬานำมาแล้วนะตอนนี้ ลงมาคนนำมาแล้วยินหน้าบี้เลยฮะตายค่ะพี่พี่พี่เอาดิพี่